เราก็มีการ ตั้งแต่เดือนกันยายนนะครับนะเหตุเกิดก็คือตัวผู้ต้องหานะครับ นายชุติเดชทองอยู่นะครับหรือครูเทียมนะครับนะเราก็ได้มีการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับนะก็ต้องชื่นชมนะครับว่าวันนี้การทำงานเนี่ยเราใช้การดำเนินการร่วมกับNGO นะครับร่วมกับมูลนิธินะภาคประชาสังคมนะครับแล้วก็รวมทั้งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับนะวันนี้ในเรื่องของเด็กเนี่ยนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่รัฐบาลโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับนะได้สั่งการกำชับในเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศของเด็กการค้ามนุษย์วันนี้เราใช้นโยบายในการปราบปรามในขนานคู่กับการป้องกันนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตั้งแต่เริ่มต้นการตรวจสถานที่เกิดเหตุเด็กยืนยันนะครับการเก็บวัตถุพยานต่างๆมีการล่วงละเมิดทางเพศนะครับเด็กชี้ชัดนะครับมีการสอบปากคำพยานนะทั้งพยานแวดล้อมไปถึง10 ปากนะครับวันนี้สำนวนการสอบสวนเนี่ยตอนนี้อัยการมีเห็นสั่งคดีฟ้องแล้วนะครับนะก็อยู่ในชั้นศาลนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าวันนี้กระบวนการพิจารณาคดีเรารวดเร็วนะครับนะเพราะเราบูรณาการร่วมกันทั้งตำรวจอัยการศาลนะภายใต้หลักของความยุติธรรมนะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญต่อไปคือเรื่องการเยียวยาวันนี้คุณแม่ก็มานะครับนะผมก็ได้กำชับผู้กำกับท้องที่ให้ดูแลคุณแม่ดูแล ความประสงค์ของคุณพ่อคุณแม่อย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเราต้องดำเนินการต่อคือการช่วยกันนะครับเพื่อจะเอาเด็กกลับมาสู่การเรียนเด็กจะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของชาติในวันหน้านะครับนะ